นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับและเป็นวันฉัตรมงคลด้วยนะครับ วันนี้เหมาะแก่การไหว้พระขอพรนะครับเดินทางสร้างกุศลกันนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกสีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนามคือสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนามคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลข8เลข5และเลข1 Mindset วันนี้ ปราจีนสอนไว้ว่าต้นไม้ใหญ่เกิดจากกล้าไม้ต้นเล็กๆหอสูงเสียดเมฆามีฐานรากเตี้ยติดดินวิถีไกลพันลี้มีจุดเริ่มต้นที่ใต้ฝ่าเท้าของเราขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ